เมื่อเช้านี้นะคะก็มีราชกิจจานุเบกษาโปรดเกล้านายมาริษ เสงี่ยมพงษ์เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศแทนคุณปานปรีพหิทธานุกรที่ลาออกจากตำแหน่งนะคะก็มีประกาศสำนักนายกลงราชกิจจานุเบกษาอย่างเป็นทางการแล้วค่ะดังนั้นภาพที่ปรากฏเมื่อวานที่คุณปานปรีเนี่ยออกจากโรงพยาบาลแล้วก็ไปที่กระทรวงการต่างประเทศไปเก็บของไปอำลาข้าราชการก็ถือเป็นการปิดฉากการทำหน้าที่ที่กระทรวงการต่างประเทศอย่างเป็นทางการแล้วนะคะแต่ทีนี้น่าสังเกตอย่างหนึ่งค่ะว่าไปแบบไม่บอกนะแต่ว่าข้าราชการไปอำลาคุณปานปรีกันแบบอุ่นหนาฝาคั่งเลยมันอาจจะสะท้อนถึงอารมณ์ถึงความรู้สึกของคนในกระทรวงไม่มากก็น้อยค่ะอาจจะเป็นโจทย์สำคัญให้รัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศคนใหม่ว่าจะสารงานอย่างไรให้ไร้รอยต่อได้นะคะโดยเฉพาะภารกิจคงค้างอย่างการสมัครเป็นสมาชิกองค์การเพื่อความร่วมมือทางเศรษฐกิจและการพัฒนาหรือว่า โอ อี ซี ดี ซึ่งตอนนี้เนี่ยผู้ช่วยรัฐมนตรีศรีศักดิ์พวงเกตแก้วดูแลอยู่แต่ว่าน่าจะต้องไขก๊อกตามรัฐมนตรีไปด้วยละค่ะน่าสนใจอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือตอนที่กล่าวอำลาเนี่ยคุณปานปรีบอกกับข้าราชการนะว่าอันนี้เนี่ยเป็นการอำลาชั่วคราว ไม่ได้ไปไหนค่ะคือสามารถเรียกใช้งานได้ตลอดอันนี้ไม่รู้จะเป็นการส่งสัญญาณอะไรด้วยหรือไม่นะคะแต่ที่แน่ๆนั่นก็คือเรื่องของการสารงานต่อเนี่ยนายกเชื่อมั่นว่าคุณมาริษน่าจะสารงานต่อได้คิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไรก็เหมือนกับที่ได้ให้สัมภาษณ์เอาไว้ช่วงเย็นเมื่อวานนี้ค่ะ
ท่านมาริษมานั่งอยู่ประจำอยู่แล้วเพราะว่าก็ท่านเป็นที่ปรึกษาของปัจจุบันเป็นที่ปรึกษา ของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศซึ่งท่านเองท่านเคยติดตามผมไปในต่างประเทศทุกๆเวทีอยู่แล้ว นะครับเพราะว่าใน เข้าใจว่ากลางเดือนหน้าจะมีทริปไปอิตาลีก็มาพูดคุยกันเกี่ยวว่า เรื่องของการที่ต้องแวะฝรั่งเศสหนึ่งวันด้วยนะครับก็มีการพูดคุยตรงนี้นะครับ
อ่านั่นเป็นเรื่องของคนเก่าไปใหม่มาไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะคะแต่ว่าคนที่อาจจะเข้าข่ายมีปัญหาถึงขั้นได้ฉายาตั้งแต่ยังไม่เริ่มทำงานเลยนะว่าอาจจะเป็นสายล่อฟ้าครม.เศรษฐาหนึ่งทับหนึ่งก็คือคุณพิชิตชื่นบานเนี่ยแหละค่ะทันทีที่ปรากฏชื่อดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีหลายฝ่ายเลยนะคะเดินหน้ายื่นตรวจสอบคุณสมบัติกันแล้วค่ะไล่เรียงกันแบบนี้เลยค่ะเริ่มต้นคนแรกที่ออกมาเปิดหน้าก็คือคุณวิรังรองทัพรังสีประธานเครือข่ายมหาวิทยาลัยเพื่อการปฏิรูปประเทศก็ขอให้ผู้ตรวจการแผ่นดินวินิจฉัยแล้วก็ส่งเรื่องศาลรัฐธรรมนูญด้วยนะคะว่าคุณพิชิตเนี่ยขาดคุณสมบัติเป็นรัฐมนตรีหรือเปล่าอีกคนนึงค่ะคุณวัชระเพชรทองอดีตสสประชาธิปัตย์คนนี้ไปยื่นต่อปปชนะคะจะเอาผิดต่อนายกกรณีที่ให้คุณพิชิตนั่งเก้าอี้รัฐมนตรีเพราะส่อจะฝ่าฝืนคำพิพากษาของศาลฎีกาไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานจริยธรรมหรือไม่และเมื่อวานค่ะเครือข่ายนักศึกษาประชาชนปฏิรูปประเทศไทยหรือคปท.ร่วมกับสปปสกับกองทัพธรรมไปยื่นหนังสือกับกกต.ค่ะให้ตรวจสอบคุณสมบัติของคุณพิชิตซะหน่อยนึงนะแล้วก็อยากจะให้มีคำสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่ชั่วคราวจนกว่าศาลรัฐธรรมนูญจะมีคำวินิจฉัยด้วยนะคะแล้วเดี๋ยวสัปดาห์หน้าจะไปยื่นกับปปช.เอาผิดนายกรัฐมนตรีด้วยค่ะ
กรณีของคุณพิชิตชื่นบานเนี่ย ศาลเคยมีคำสั่งให้ติดคุกกรณีที่ถุงขนมหกเดือนแล้วก็เขาไป ขอต่อใบอนุญาตถูกเพิกถอนใบอนุญาตประกอบวิชาชีพทนายความ เขาไปขออนุญาตต่อวิชาชีพสามครั้งซึ่งก็ไม่ได้ผ่านดังนั้นเนี่ย จริยธรรมด้านวิชาชีพด้านทนายเป็นเรื่องสำคัญมากเพราะว่าเขากระทำผิดในฐานะที่เป็นทนายแล้วยังไปไปไปละเมิดอำนาจศาลอีกคุณสมบัติข้อนี้จึงคิดว่าจริยธรรมเรื่องนี้ศาลได้ลง ได้ลงคำสั่งชัดเจนมากว่าบังอาจกระทำผิดต่อกระบวนการยุติธรรมดังนั้นจริยธรรมข้อนี้ผมคิดว่าความเป็นรัฐมนตรีควรจะมีมากกว่าบุคคลอื่น นะครับเราคิดว่าข้อนี้ ซึ่งมันถูกกำหนดในรัฐธรรมนูญอยู่แล้วว่า ผู้จะดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีต้องมี ความไม่ผิดจริยธรรมอย่างร้ายแรงซึ่งมันก็ตรงกับทางทางที่เรามายื่นว่าคุณพิชิตชื่นบานนั้นผิดจริยธรรมนะครับซึ่งเรื่องนี้ นายกรัฐมนตรีน่าจะตรวจสอบคุณสมบัติก่อน ซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีข่าวเรื่องนี้ว่าคุณพิชิตชื่นบาน ไม่มีคุณสมบัติอยู่แล้วตั้งแต่การตั้งตั้งรัฐมนตรีชุดชุดที่หนึ่งนะครับแล้วทำไมรอบนี้ถึงกลับมาตั้งคุณพิชิตชื่นบานกลับมาอีกดังนั้นเนี่ยข้อสงสัยนี้มีมาตั้งแต่ต้นวันนี้ก็เลยนำเรื่องนี้มามายื่นให้กับกกตเพื่อส่งต่อศาลรัฐธรรมนูญให้วินิจฉัยเรื่องนี้
อย่างเรื่องจริยธรรมเนี่ยเป็นประเด็นหลักที่มองแล้วอาจจะเป็นสายล่อฟ้านะคะ การจับจ้องเนี่ยไม่ได้มีแค่นี้ก่อนหน้านี้ Facebook อาจารย์สมชัยศรีสุทธิยากรตั้งข้อสังเกตชื่อรัฐมนตรีใหม่ไว้นะคะ ชื่อของคุณพิชิตเนี่ยไม่ได้อยู่ในกลุ่มที่จะเป็นความหวังการเปลี่ยนแปลงในทางดีนะคะ แต่น่าจะเป็นลักษณะของการตั้งข้อสังเกตถึงการได้เข้ามาว่า เอ๊ะนี่ต่างต่อต่างตอบแทนหรือเปล่านะ เพราะว่าให้หินมา ค้นฉายาจาก Google ดูก็ลองไปค้นดูค่ะ เจอชื่อทนายถุงขนมนะคะ แต่เอาล่ะ เรื่องสินบนในถุงขนมเนี่ยอัยการไม่ได้สั่งฟ้องคุณพิชิตนะคะ แต่ประเด็นคุณสมบัติก็ต้องเคลียร์ให้ชัดเหมือนกัน ซึ่ง นายกรัฐมนตรีเศรษฐาก็เชื่อมั่นบอกว่าผ่านคุณสมบัติแน่ๆค่ะ
ยังไม่ได้ทราบเรื่องครับแต่ว่าเข้าใจว่าเรื่องของเอ่อที่เป็นข่าวอยู่ก็ ก่อนที่จะมีการเสนอชื่อก็มีการตรวจสอบกันในกฤษฎีกาแล้วนะครับ ก็ได้ถามกฤษฎีกาเรียบร้อยแล้วครับ ก็มั่นใจครับ